ส
สวัสดีค่ะ
วัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง สองแม่ลูกพา กิ
กิ
น
น
กิน
วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมากินอะไร เออ ติดแล้วเนาะ หนูพาพ่อแม่พี่น้องมากินอะไรวันเนี้ย
ไก่ทอด
บอก
นี่ไก่ทอดมีป
อีคิวกินไก่ทีอดวันนี้แม่
ก
กินตำปลา
ตำปลา
ตำป่า
น้ำไหม
ตำป่าเผ็ด
น้ำอ่ะ น้ำอ่ะ
ๆผักของเราก็จะมี ผักสลัดผักกาดแก้วแล้วก็ผักชะอม
ผักสาลาย กระลูกกระตุกกระตุย
แล้วก็ หน่อไม้หน่อไม้ต้มอัน
นี่น้องไม้ไม่ชอบกินอ่ะ
เป็นบ้องเป็นบ้องเอาบ้องมาต้ม
กิน งั้นเราก็มากินกันเลยนะทุกคน
เราก็มากินกันเลยเนาะทุกคน
เราก็จะเอา
อันนี้ข้าวมื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าว
ข้าวเหนียว
ซื้อเอามาเอา
ข้าวเหนียวเป็นกระติบเลย
ซื้อข้าวเหนียวมาเอา
ข้าวเหนียวเป็นกระตุงนะทุกคนจะเป็นข้าวเหนียวเป็นกระตุงกระตุง เออกูเจ็บ
อืม
แกะไม่ออก
ไหน
กินน้ำก่อน
อืม ตำปลาเผ็ดๆเลยพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะ ตำปลาเป็ดเป็ด
อืม
ตำปลาก็ปิดกลับไป
ใส่มือเลยเนาะ
ปิง อืมวันนี้เราจะมาโทนอีสานอีกแล้ว แบบกินของบ้านๆ
มีของบ้านๆเนาะ มันของบ้านๆหลายจังแซ่บ
กินของหรูๆไม่แซ่บ
ขนมเส้น
อืมอืมอ๋ออืมอ๋ออืมอ๋อ
ไม่ได้จานมาลองเนาะ อืมพ่อบ้านไปเอาจานให้นะ ลืมเอามา ลืมเอามาเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย อืม อืม
อืม
แซ่บขนาด อืม
อืมอืมอืม อืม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 กินได้แค่ชิ้นเดียว ไปสามนาทีแล้วเนี่ย
อืมแซ่บหลายเนาะดูดมือ
วันนี้สองแม่ลูกพากิน นี่ ดูดู ดูบนหัวก่อนนะ ว่ามันเป็นจังใส
อืม อืม มันเหี่ยเนาะ
มันสีเฮียมันบอก
อืม ผมนี่ก็ได้เนาะ ปิวเข้าปากไหม
แล้วก็กินเข้าไปด้วย
เผ็ดจัดจ้านนะแท้
อืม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 
อืมเผ็ดจัดจ้านแท้ๆพี่น้องเอ้ย ปากบานเลยบัดทีเนี้ย
ฮ่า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 อืมอืมมาอ้อมมาอืมอืม
เผ็ดจนน้ำตาแตกพี่น้องเลย
อ่าฮะ อ่ะมันน่าเป็นว่า อืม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  อ่านี่คือ อืมอืม
เบอร์อีคิว แทะไว้
เอาไปโชว์ทำไมมันน่ารังเกียจ
<laughs> เอาคนมันแทะไว้งี้เนาะ
ก็แม่แม่ทำไปโชว์ทำไมมันน่ารังเกียจ
บ่
เดี๋ยวก็ติดเหลืองอีก
เผ็ดแท้ บอน้ำตาแตกเลยพี่น้องเอ้ย
กันกัน มันไม่นานวันเธอ อืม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  อืม นาโออินอินอิกิโต นาบุซาเกโตนินอืมอืมอืม อ่า นะอืม อืมอืม เอ๊ะ อะไรอ่ะอืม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  อืม อืมอืม อืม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 
เผ็ดแฮง
อืม อืมอืม ติดเริ่ม งั้นเราก็ขอกันแค่นี้ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย
เขาฟังหนูรู้เรื่องปะน่ะฮะ หนูพูดจนจะหลับน่ะ
ไม่รู้
พูดไหม
แต่ <laughs> งั้นเราก็ขอกันแค่นี้นะครับอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งด้วย
และท้ายคลิปนี้แม่ก็ ขออวยพรให้คนที่เข้ามาดูเฮาสองคน จบคลิปก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำร่ำรวยๆคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา สาธุสวัสดีค่ะ อีคิวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกัน
สวัสดีครับ บ๊ายบาย